เรื่องราวของมือสังหารระดับพระกาฬทำงานสันโดษอย่างรอบคอบและมีวินัยสูง การปรากฏตัวของเขาเหมือนกิ้งก่าเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ได้ด้วยความใจเย็นสุขุมนุ่มลึก คือคุณสมบัติที่อดีตทหารน้อยคนอย่างเขาจะเสียท่าให้กับเหล่าผู้พิทักษ์กฎหมายทั้งในและนอกสนามรบ ขอเชิญพบกับการตามล่าเป้าหมายอย่างมีชั้นเชิง ของอดีตนายทหารที่ฟื้นคืนชีพจากการรับใช้ชาติ ก่อนจะผันตัวเป็นผู้เฝ้าสังเกตการณ์และสังหารเป้าหมายจนคุณต้องหยุดหายใจ ในสปอยภาพยนตร์เรื่อง The Day of Jackal ล่าระห่ำฝ่าเมืองเดือด เชิญไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นที่ชายแก่คนหนึ่งกำลังนั่งมองตัวเองผ่านห้องที่เต็มไปด้วยความโดดเดี่ยวและความมืด ชายตัวจริงนั้นได้นอนแน่นิ่งและสิ้นลมหายใจไปแล้ว แต่อีกคนคือชายนิรนามกำลังปลอมตัวเป็นชายแก่เจ้าของห้อง ก่อนจะเดินออกมาพร้อมกับกระเป๋าเป้ ที่มิวนิกประเทศเยอรมนี ซึ่งกำลังเป็นช่วงขาขึ้นและเต็มไปด้วยอำนาจของชายที่ชื่อว่ามาลเฟรดเฟรช จากนั้นชายนิรนามในร่างชายแก่ถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกล่าวทักทายอย่างเป็นกันเองซึ่งได้ทักชายแก่นิรนามว่าราฟ ราฟตัวปลอมชายวัยหกสิบทำทีเป็นเดินนิ่งๆเข้าไปที่ทำงานเหมือนที่เคยทำมาเฉกเช่นวันเก่าๆ ก่อนจะถูกยามทักเรื่องกระเป๋าใบใหม่อีกครั้ง เหมือนอยากจะพูดคุยกับเขา แต่ราฟยังคงเดินหน้าต่อ เอลิอัสเฟช ชื่อลูกชายของมาลเฟรดเฟชที่ยืนคู่กันบนป้ายประกาศในลิฟต์บ่งบอกว่ากำลังจะมีการเข้ารับตำแหน่งเปลี่ยนผ่านสู่ประธานบริหารในเร็ววันนี้ ซึ่งก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับราฟที่กำลังจะเข้าไปทำงานในตึกของพวกเขาเมื่อลิฟต์เปิดออก เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยชั้นที่สองได้กล่าวทักทายราฟอีกเช่นเคย แต่ราฟทำท่านิ่งๆ พร้อมกับขนอุปกรณ์ทำความสะอาดเข้าไปในออฟฟิศในทันที ในห้องที่ราฟผ่านไปในช่องแรก เขาได้พบเข้ากับเอลิอัสที่กำลังต่อว่าให้กับเลขาของเขา แต่ราฟก็มุ่งหน้าผ่านห้องนั้นไป และทำทีเป็นไม่สนใจเอลิอัส ก่อนจะปิดผ้าม่านลงอย่างช้าๆ พร้อมกับเตรียมการบางอย่างให้พร้อม เสียงเครื่องทำความสะอาดดังขึ้น ชายในร่างราฟล้วงบางอย่างออกมาประกอบกันอย่างชำนาญ เมื่อถูกค้นพบเข้าโดยบังเอิญ เสียงลั่นไกลปลายกระบอกปืนเก็บเสียง แต่ยังไม่เบาพอ มันได้สะเทือนไปถึงเจ้าหน้าที่ด้านนอก ด้วยความสงสัยเจ้าหน้าที่จึงไปตรวจดู ทั้งคู่จึงแข่งกันฉกปืนออกมาจากเอว แต่รับไวกว่า เพราะเตรียมการเอาไว้แล้ว ชายในร่างรับหันอาวุธไปที่เอลิอัสต่อในทันที ความปราณีเท่านั้นที่จะหยุดทุกอย่างได้ เอลิอัสวิ่งหนีสุดชีวิต ไปที่ทางลงบันได ส่วนชายแก่ก็ยังคงไปตามไปจัดการเอลิอัสอย่างไม่ลดละ เอลิอัสรอดมาได้อย่างหวุดหวิด
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this,
ระเบิดควันถูกโยนลงไปใต้ตึก ในจังหวะที่ด้านล่างกำลังเต็มไปด้วยผู้คนที่แตกตื่น ชายแก่โรยตัวลงไปอย่างชำนาญในควันที่สร้างไว้ ก่อนจะกลับเข้าห้องอีกห้องที่เปิดจองเอาไว้แล้ว
No, I don't take shit. I got no love.
หนังเทียม วิกผมและสิ่งแปลกปลอมบนใบหน้า ถูกดึงออกไปทีละส่วน เผยให้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของชายนิรนามคนหนึ่ง ซึ่งกำลังนั่งดูสภาพอากาศของวันถัดไป และเอนตัวนอนบนโซฟาอย่างเงียบๆ เช้าวันต่อมาที่เยอรมนี ผู้สื่อข่าวกำลังพูดคุยเรื่องการเมืองถึงตัวเต็งอย่างมัลเฟรดเฟส กำลังมุ่งหน้าไปดูลูกชายในโรงพยาบาลที่บาดเจ็บจากการตกเป็นเป้าในเมื่อคืนก่อน ด้านชายนิรนามยังคงทำการติดตั้งอาวุธของเขาอย่างเงียบๆในตึกแห่งหนึ่งอย่างใจเย็น อุปกรณ์บางอย่างถูกถอดออกมาจากกระเป๋าเดินทางใบกระทัดรัด เพื่อนำมาประกอบกันเป็นบางสิ่งที่เหมือนกับกล้องส่องทางไกล แต่เหมือนประกอบกันออกมาอย่างสมบูรณ์แล้ว เผยให้เห็นว่ามันคืออาวุธที่ใช้จัดการเป้าหมายในระยะไกลนั่นเอง ตัดภาพไปที่ในรถที่มัลเฟรดกำลังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวคนหนึ่งระหว่างที่กำลังเดินทางไปดูลูกชายที่โรงพยาบาลกำลังวิจารณ์นักธุรกิจที่ชื่อว่าดักชาวไปในทางเกลียดชังและไม่ชอบอย่างชัดเจน และไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของฝั่งตรงข้าม ส่วนชายนิรนามกำลังปรับระยะการเล็งอย่างตั้งใจ พร้อมกับหาสมดุลระหว่างวิถีการยิงฝ่ากระแสลมที่กำลังพัดแรงอยู่บนตึกในตอนนี้ รอบๆจุดเล็งเต็มไปด้วยการคุ้มกันและเหล่าผู้ประท้วง ไม่นานหลังจากการกวาดสายตามองหาจุดเหมาะๆก็พบเข้ากับบริเวณที่ควรพร้อมจะลั่นไกเขาตัดสินใจปรับศูนย์การเล็งและปรับแนวยิงอย่างมั่นใจในการซ้อมแบบสดๆ เพราะอาวุธนั้นเก็บเสียงได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่นานขบวนรถของมัลเฟรดเฟรดก็มาถึง ผู้ประท้วงคนหนึ่งตรงยิงไปถามมัลเฟรดอยู่ข้างรถอย่างไม่เกรงกลัวผู้คุ้มกันอยู่รอบๆ ชายนิรนามยังคงนั่งนิ่งรอจังหวะที่ต้องการอยู่ในห้อง หัวหน้าชุดความปลอดภัยกำลังเตรียมกับการอารักขา ให้ส่งมัลเฟรดเข้าประตูโรงพยาบาลภายในสิบวินาที
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
ระยะการสังหารไกลออกไปจนถึงกล้องส่องทางไกลแทบไร้คุณค่า จนชายนิรนามมีเวลามากพอที่จะเก็บของออกไปจากห้องเดิมอย่างมั่นใจ พร้อมกับของแถมชุดใหญ่ และออกห้องไปพร้อมกับกระเป๋าใบเดิมแบบชิวๆ
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
จากนั้นก็เปลี่ยนรถ ส่วนตำรวจก็ได้พบเข้ากับของแถม ตัดภาพไปที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ ตำรวจหญิงผู้ชื่นชอบในอาวุธกำลังพบกับข่าวการลอบสังหารในเยอรมัน ส่วนอีกด้านนูเรมเบิร์ก เยอรมัน ชายนิรนามกำลังแวะไปซื้อชุดหมากรุก งานสะสมอย่างสบายใจในลุคการแต่งตัวแบบผู้ดีมีเงินและสวมแว่น ภาพยังคงตัดมาที่ตำรวจหญิงที่กำลังกลับไปหาสามีนักเขียนกับลูกสาวชื่อจัสมิน ในบ้านอันแสนสุข ในรายการทีวีกำลังสัมภาษณ์นักธุรกิจรายหนึ่งที่กำลังวางระบบการตรวจสอบบัญชีในประเทศอย่างโปร่งใส ซึ่งมีส่วนทำให้มีเหตุการณ์ลอบสังหารในเยอรมนีอย่างชัดเจนในข่าววันนี้ ด้านบุรุษนิรนามกำลังขับรถท่ามกลางการข้ามชายแดนไปยังฝั่งฝรั่งเศส ผ่านการเจรจาที่ค่อนข้างจะเหนียวแน่นและเข้มงวด ตำรวจขอตรวจพาสปอร์ตและค้นรถของเขาตามระเบียบตามมาตรฐานของการข้ามชายแดน ก่อนจะพบเข้ากับกล่องหมากรุก และของสะสม แล้วหายเข้าไปในห้องตรวจเอกสารอยู่พักใหญ่ ก่อนจะปล่อยให้ชายนิรนามข้ามไปได้ ด้าน เอ็ม ไอ ซิก ผู้ดูไม่ค่อยมีบทบาทในสำนักงาน กำลังเข้าไปที่ออฟฟิศและสอบถามความคืบหน้าของข่าวในเยอรมนีเมื่อวาน ระยะการยิงไกลถึง สามพัน เมตร ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้ ในระยะที่รายงานนั้นได้พูดถึง จนตำรวจชายข้างหลังบอกว่า ฝั่งตำรวจเยอรมันก็บอกแบบนั้นเหมือนกัน ซึ่งฝั่งเยอรมันค่อนข้างเชื่อในเรื่องของระยะและการคำนวณที่ตรงเป๊ะเท่านั้น แต่การประชุมของ เอ็ม ไอ ซิก กลับไม่มีชื่อของเธอซึ่งเชี่ยวชาญการใช้อาวุธระยะไกลอย่างที่ควรจะเป็น เธอจึงขอเข้าร่วมประชุมแบบที่ผู้ใหญ่ในกลุ่มก็ไม่ค่อยเต็มใจนัก ก่อนจะยิงคำถามของฝั่งตำรวจที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุว่า ระยะการยิงที่แน่นอนนั้นเท่าไหร่ ฝั่ง เอ็ม ไอ ซิก อีกด้านยังแจ้งมาว่าระยะการยิงอยู่ในระยะ สามพันแปดร้อย เมตร ซึ่งก็ยากที่จะเชื่ออย่างที่หลายๆคนนั้นพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นไปไม่ได้เพราะจากสถิติการยิงล่าสุดในยูเครนนั้น ระยะการยิงแค่ สามพันห้าร้อย เมตรเท่านั้น การพูดคุยนั้นยืดเยื้อจนเพื่อนร่วมงานถึงกับแอบนินทาผ่านสมุดบันทึก ระหว่างที่เธอขอข้อมูลกับฝั่งตำรวจอีกด้านผ่านจอภาพ ในห้องประชุมและที่แน่ๆคือ ปืนที่ใช้ก่อเหตุนั้น หายไปด้วย ซึ่งปืนที่ใช้ต้องมีขนาดที่ใหญ่และยาวกว่า กระเป๋าในภาพถ่ายที่สามารถเก็บได้ทำให้การสืบสวนนั้นยังคงเป็นปริศนาคาใจให้กับเหล่าตำรวจในตอนนี้ บิยังกาหรือตำรวจหญิง เอ็ม ไอ ซิก ชี้แจงในทันทีว่าอาวุธนั้นสั่งทำขึ้นมาพิเศษ โดยลำกล้องพิเศษสามารถถอดออกมาประกอบได้ และมีเพียงคนเดียวที่ทำได้ก็คือ นอร์แมน สโต๊ก และเขานั้นกำลังหลบหนีอยู่ หลังการลอบสังหารในสต็อกโฮล์มปี สองพันสิบแปด ซึ่งก็ถือว่าเป็นเบาะแสเดียวที่จะสาวไปถึงชายนิรนามได้ในตอนนี้ ตัดภาพมาที่ฝรั่งเศสกรุงปารีส ชายนิรนามได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนบียองกา เอ็ม ไอ ซิก ถูกมอบหมายให้ไปค้นหาที่อยู่ของนอร์แมน ซึ่งเธอบอกกับผู้บังคับบัญชาว่าเธอมีสายลับอยู่ในเบลฟาสต์ที่นอร์ทไอร์แลนด์ ในชื่อรหัสว่า สเปโร่ ด้านชายนิรนามกำลังมุ่งหน้าตรงดิ่งไปที่ร้านอินเทอร์เน็ตสาธารณะเพื่อติดต่อบริษัทที่จ้างเขาให้ทำงานเพื่อรอรับเงินค่าจ้างจากการลงมือไปอย่างสำเร็จตามที่กำหนดเอาไว้ส่วนบียองกาก็เดินหน้าต่อไปที่นอตไอแลนด์เพื่อติดต่อกับสายลับของเธอการเดินทางนั้นราบรื่นในหน้าที่การงานแต่ก็มีผลกระทบกับครอบครัวของเธอซึ่งมักจะไม่มีเวลาให้กับลูกสาวและสามีนักเขียนที่บ้านการผัดวันประกันพรุ่งทำให้บียองกามักจะมีปัญหาในด้านการดูแลครอบครัว ย้อนมาที่ชายนิรนามอีกครั้งระหว่างที่กำลังรออีเมลจากนายจ้าง จู่ๆก็มีอีเมลใหม่เข้ามาทักทายอย่างสนใจในผลงานของเขาพร้อมกับเสนองานค่าตอบแทนสูงให้โดยการนัดพบแต่ชายนิรนามนั้นปฏิเสธฝั่งคนส่งอีเมลใหม่มาจึงเพิ่มโบนัสให้ในวงเงินมูลค่าหลักล้านชายนิรนามจึงขอมัดจำเอาไว้และตกลงพบเจอด้านบิยองกาได้ไปพบเจอกับสายลับของเธออีกครั้งในรอบหลายปีการสนทนาบ่งบอกว่าแรรี่คือพี่ชายของนอร์แมนส่วนอาริสันหรือสเปโร่สายลับของเธอนั้นคือภรรยาของแลรี่ บิยองกาข่มขู่และจะจับเอลิสันหากไม่ช่วยสืบเรื่องที่อยู่ของนอร์แมนให้ และจะส่งเธอเข้าคุกจากคดีเก่าเอลิสันจำใจทำตามซึ่งก็ต้องรอจังหวะตอนที่สามีนั้นเผลอและแซงถามที่อยู่ของน้องชายแบบเนียนๆด้านชายนิรนามกำลังขับรถข้ามทะเลสาบเมลาเรนที่ประเทศสวีเดนเพื่อไปพบกับผู้ว่าจ้างคนใหม่ ซึ่งมัดจำค่านัดพบหนึ่งล้านมาแล้วในตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่าชายนิรนามชอบการส่องนกหรือสัตว์มีปีกเอามากๆถึงขนาดจดรายละเอียดเอาไว้ในสมุดเลยทีเดียว ไม่นานผู้นัดพบก็มาถึงการตกลงค่าจ้างนั้นสูงลิบและผู้จ้างไม่มีสิทธิ์มองหน้าเขาด้วยส่วนบียองกาติดต่อสายลับไม่ได้จึงคิดจะดึงลูกของสายลับมาเป็นตัวประกันเพื่อขู่อลิสันสายลับให้ล้วงข้อมูลที่อยู่ของนอร์แมนมาให้ได้ ที่กาดิสประเทศสเปน ชายนิรนามขับรถกลับมาจอดที่บ้านหลังใหญ่ก่อนจะลงไปจ้องมองสาวสวยคนหนึ่งซึ่งกำลังเก็บของเล่นเด็กอย่างจริงจังที่ข้างสระน้ำเพียงลำพังรอยยิ้มบนใบหน้าและท่าทางของทั้งสองเผยให้เราได้รับรู้ว่าทั้งสองนั้นเป็นคู่รักของกันและกันและทั้งสองนั้นมีลูกด้านฝั่ง เอ็ม ไอ ซิก หรือตำรวจลอนดอนกำลังวิ่งวุ่นกับโซนกักกันที่เอมม่าลูกสาวของแฮร์ริสันซึ่งเป็นสายลับของเบยองกาเอาไว้เนื่องจากเอมม่านั้นมีโรคประจำตัวและโรคหัวใจนอนหมดสติอยู่ในห้องขังจนต้องรีบทำการรักษาอย่างเร่งด่วน บียองกาได้ใจหายใจและไร้หนทางเมื่อได้ยินเสียงเครื่องวัดชีพจรแจ้งเตือนการโคม่าของเอมม่าในอาการน่าเป็นห่วง ส่วนชายนิรนามในบ้านหรูกำลังเปิดเข้าไปในห้องลับเพื่อเปิดโน้ตบุ๊กและรอเงินจากการทำงานอีกสามล้านแต่กลับถูกเบี้ยวและด่าเขาทิ้งท้ายอย่างไม่น่าให้อภัย แล้ว อี พี ที่หนึ่งก็จบลง
พิซซ่า พิซซ่าอะไรก็ได้ พิซซ่า
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna Play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting.